สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับภพกัมมะนะคะ กัมมะหมายถึง การงาน อาชีพ ภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบ งานอดิเรก งานรับจ้าง อาชีพเสริม ธุรกิจส่วนตัว กรรมเก่าที่เคยสร้างมา คนที่เป็นดาวเจริญกัมมะสถิติภพตนุ จะเป็นคนขยัน มีความรับผิดชอบสูง ไม่ชอบอยู่ว่างๆ มักจะหาอะไรทำอยู่เสมอ เป็นคนรักงาน และทุ่มเทกับงานเต็มที่ เป็นคนชอบทำงานเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น มีประสบการณ์และความสำเร็จจากตนเอง สามารถเติบโตในสายงานเพราะความขยัน มีโอกาสจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือจะมีกิจการเป็นของตัวเอง ส่วนใหญ่จะเกิดจากความภาคเพียรพยายาม และความตั้งใจจริง ไม่ใช่โชคช่วย ข้อเสีย ชีวิตจะหมกมุ่นกับงานมากเกินไป จนชีวิตขาดความสมดุล การพักผ่อนไม่เพียงพอ การให้ความสำคัญกับการงานทำให้ไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือคนรัก ขาดเวลาพักผ่อน หรือกิจกรรมผ่อนคลาย อาจจะทำให้เกิดภาวะเครียดสะสม จะเสี่ยงต่อโรคภัยที่เกิดจากการทำงานหนัก จะมีโรคที่รักษายาก โรคระบบประสาท ความเครียดเรื้อรัง อาจจะต้องรับกรรมจากการกระทำของตัวเองอยู่บ่อยๆ คนที่มีดาวเจริญกัมมะ สถิตที่ภพกระดุมพระ จะเป็นคนหาเงินเก่ง จะมองหาช่องทางสร้างรายได้อยู่เสมอ จะมีทรัพย์สินเงินทอง งอกเงยจากความขยัน จะมีรายได้หรือทรัพย์สิน ส่วนใหญ่จะเกิดจากการทำงาน หรือความภาคเพียรพยายามของตนเอง เป็นคนฉลาดในการบริหารเงิน รู้จักเก็บออม กำหนดเป้าหมายทางการเงินได้ดี จะมีวินัยทางการเงินสูง ไม่ใช่คนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย จะชอบวางแผนการเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถวิเคราะห์ต้นทุนและกำไร การขยับขยายธุรกิจได้ดี รายได้ส่วนใหญ่จะเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ความรู้ความสามารถของตนเอง และความขยันหมั่นเพียร จะไม่มีโชคช่วยแบบลอยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาจากความภาคเพียรพยายาม และความสามารถของตนเอง ข้อเสียจะหมกมุ่นกับเรื่องงานและเรื่องเงินมากเกินไป จะชอบวิตกกังวลกับเรื่องรายได้ และเรื่องงานจนขาดความสมดุลในชีวิต ทำให้เกิดความเครียดกับเรื่องการหาเงิน จะต้องใช้เวลาหรือความพยายามสูง กว่าจะได้เงินมาหรือทรัพย์สินที่ต้องการ คนที่มีดาวเจริญกัมมะสถิตภพสหัชชะ จะเป็นคนเข้าสังคมเก่ง เข้าหาใครก็ง่าย เจรจาต่อรองเก่ง สามารถดึงดูดความสนใจได้ดี เป็นคนที่มีไหวพริบดี ฉลาดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง สามารถพูดคุยกับผู้คนได้ทุกระดับ เก่งในด้านงานติดต่อสื่อสาร ไม่ชอบทำงานคนเดียว จะรักการทำงานแบบเป็นทีมเวิร์ก จะมีทักษะในการพูดคุยเจรจา ประสานงานเก่ง งานที่ทำจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง การเจรจาพบปะพูดคุย การเป็นตัวแทนนายหน้า ธุรกิจที่ต้องมีเครือข่ายและเพื่อนฝูง สามารถจัดการเรื่องงานหลายๆอย่างพร้อมกันได้ดี จะเหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง งานโฆษณา งานประชาสัมพันธ์ ธุรกิจค้าขาย ที่ต้องพบปะผู้คุยอยู่เสมอ ข้อเสีย งานที่ทำอาจจะมีปัญหาหรือเกิดความเสียหายเพราะเพื่อนร่วมงาน การถูกเอารัดเอาเปรียบ อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง หรือความไม่เข้าใจกัน เรื่องของการติดต่อสื่อสาร การขัดแย้ง เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ คนที่มีดาวเจริญกัมมะสถิตภพพันธุ จะเป็นคนรักบ้าน รักครอบครัว จะมีเป้าหมายในการทำงาน เพื่อความมั่นคงของครอบครัว จะทำงานเก็บเงินเพื่อสร้างบ้าน ซื้อที่ดิน การดูแลให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนในครอบครัว ญาติพี่น้องสนับสนุนช่วยเหลือ ให้อาชีพก้าวหน้ามีความมั่นคงมากขึ้น จะมีโอกาสประสบความสำเร็จจากธุรกิจครอบครัว หรือการมีกิจการส่วนตัว จะเหมาะกับงานที่มั่นคง ลักษณะของงานรับราชการ งานที่เกี่ยวข้องกับบ้าน และอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน การซื้อขายบ้าน การเปิดกิจการในบ้าน การดูแลโรงงานที่ตั้งอยู่ในบ้าน การดูแลธุรกิจของครอบครัว ข้อเสีย จะต้องรับผิดชอบหรือพัวพันกับกิจการของครอบครัว จะเป็นงานของญาติพี่น้องมากเกินไป จะส่งผลให้เกิดความกดดันและมีความวุ่นวาย อาจจะเกิดปัญหาเก่าๆซ้ำซากจนเหนื่อยใจ การทำงานที่ไม่สิ้นสุดหรือการหยุดพักไม่ได้ อาจจะเป็นภาระผูกพันในระยะยาว คนที่มีดาวเจริญกรรมะสถิตในภพปุตตะ จะเป็นคนไม่ชอบหยุดนิ่ง จะชอบริเริ่มโครงการใหม่ๆอยู่เสมอ เจ้าโปรเจกต์ เป็นคนรักอิสระ ชอบความแปลกใหม่ กล้าทดลองอะไรใหม่ๆ ชอบความสนุกสนาน จะไม่ยึดติดกับรูปแบบงานเดิมๆ จะมีช่องทางการสร้างรายได้จากสิ่งตนเองรัก ผลงานจะโดดเด่นเป็นที่รู้จักในสังคมวงกว้าง อาจจะได้รับการยอมรับและการสร้างชื่อเสียงในกลุ่มวัยรุ่น จะเหมาะกับงานที่ต้องใช้ไอเดียสร้างสรรค์อยู่เสมอ ความคิดแปลกใหม่ที่ทันสมัย ไม่ซ้ำซาก มักจะเป็นที่นิยมของคนรุ่นใหม่ เหมาะกับงานบันเทิง งานศิลปะ งานออกแบบ ธุรกิจค้าขายของเล่น ขนม เสื้อผ้าเด็ก งานอบรม หรือการศึกษาของเด็กๆ ข้อเสีย จะขาดวินัยและความอดทนในการทำงาน ต้องการความแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา ไม่ชอบทำงานจำเจ จึงมีแนวโน้มเบื่อหน่ายง่าย และเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ่อยๆ จะขาดความต่อเนื่องในการทำงาน หรือในโปรเจกต์ที่ทำ คนที่มีดาวเจริญกรรมะสถิตในภพอริ จะเป็นคนที่มีจิตใจนักสู้ ไม่กลัวต่อความยากลำบาก จะแบกรับความกดดันเรื่องงานได้ดี ไม่ถอดใจอะไรง่ายๆกับอุปสรรคต่างๆ จะมีความสามารถจัดการกับอุปสรรคแก้ไขต่างๆได้ดี มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาซับซ้อน ชอบงานท้าทาย ไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคหรือคู่แข่งในการงาน จะมีความอดทนสูง จะชอบทำงานหนัก ไม่กลัวเหน็ดเหนื่อย กล้าชนกับปัญหา เป็นคนกล้าลุย จะเหมาะกับงานแข่งขัน หรือภารกิจที่ท้าทาย ทหาร ตำรวจ แพทย์ พยาบาล อาสาสมัคร งานฉุกเฉิน งานสังคมสงเคราะห์ งานรักษาความปลอดภัย ข้อเสีย งานที่ทำมักจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคอยู่เสมอ เผชิญกับความยุ่งยากอยู่บ่อยๆ จะต้องคอยแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า อาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนหรือต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา จะมีคู่แข่งในการทำงาน จะมีศัตรูในสายอาชีพ จะทำให้เกิดความตึงเครียด จะต้องปะทะกัน โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องคดีความต่างๆ การต่อสู้ทางกฎหมาย ไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรปัญหาเหล่านี้ได้ง่าย คนที่เป็นดาวเจริญกัมมะสถิตในภพปัตตนิ จะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมาก จะมีทักษะในการผูกมิตรกับผู้อื่น จะให้ความสำคัญกับการทำงาน และการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะคู่ครองหรือหุ้นส่วน ไม่ชอบทำอะไรคนเดียว ชีวิตการงานจะรุ่งเรืองได้ก็ต้องร่วมมือกับคู่ครองหรือหุ้นส่วน การทำงานเป็นทีมจะโดดเด่นมากกว่าทำงานคนเดียว ถ้าหากทำธุรกิจจะต้องทำสัญญาร่วมกัน การแบ่งผลประโยชน์อย่างยุติธรรม จะเหมาะกับกิจการที่มีหุ้นส่วน ธุรกิจของคู่ครอง งานที่เกี่ยวข้องกับสัญญา อาชีพที่ต้องเจรจาติดต่อสื่อสารอยู่เสมอ การประสานงานผลประโยชน์ต่างๆ การนำข้อตกลงร่วมกับผู้อื่น กิจการที่มีหุ้นส่วน ทำธุรกิจที่ต้องเกี่ยวข้องกับการดูแลลูกค้า ข้อเสีย จะต้องเกี่ยวพันกับปัญหาเรื่องของข้อตกลงสัญญาต่างๆ อาจต้องถึงขึ้นลงขึ้นศาล จะมีข้อพิพาทยืดเยื้อกับ partner ทางธุรกิจหรือของคู่ครอง การขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ การมีศัตรูเปิดเผย ในวงงานหรือธุรกิจส่วนตัว คนที่เป็นดาวเจริญกัมมะ สถิตที่ภพมรณะ จะเป็นคนที่ทนแรงกดดันได้ดี มีความกล้าหาญ จะชอบต่อสู้กับปัญหาหนักๆได้ดี งานที่คนอื่นหลีกเลี่ยง มันจะกลายเป็นโอกาสอยู่เสมอ สามารถรับมือกับเรื่องเศร้า หรือเรื่องผิดหวังได้ดี จะมีความสนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับ เรื่องธรรมะ โหราศาสตร์ เรื่องกฎแห่งกรรม การเวียนว่ายตายเกิด จะชอบมองชีวิตในเชิงวิเคราะห์ ไม่ชอบใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ รู้จักวางแผนสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในชีวิต ระวังตัวและมีความรอบคอบในการใช้ชีวิต จะเหมาะกับงานที่ต้องโยกย้ายอยู่เสมอ การทำงานไกลบ้าน ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ทำงานกับบริษัทต่างชาติ สายงานที่เกี่ยวกับสุขภาพ อุบัติเหตุ ทำงานในโรงพยาบาล งานที่เกี่ยวกับของเก่า ของมือสอง การปรับปรุงซ่อมแซมต่างๆ ข้อเสีย ชีวิตการงานจะขาดความมั่นคง จะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่เสมอ การสูญเสียตำแหน่งหน้าที่ การโดนปลดออกโดยไม่ทันตั้งตัว ธุรกิจการค้าอาจจะประสบปัญหาล้มละลาย หรือการขาดทุน เพราะเหตุการณ์ฉับพลันที่ควบคุมไม่ได้ คนที่เป็นดาวเจริญกรรมะ สถิตในภพสุภะ จะเป็นคนรักการเรียนรู้ ชอบใฝ่ศึกษาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นคนมองการไกล จะมีจุดมุ่งหมายชัดเจน สนใจเรื่องของภาษาต่างประเทศ วัฒนธรรมใหม่ๆ จะชอบหาประสบการณ์จากต่างถิ่นต่างแดน จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจ จะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งระดับสูง จะมีผลงานเป็นที่ถูกตาถูกใจ จะมีเพื่อนร่วมงานให้เกียรติ และมีความไว้วางใจ จะรับการยกย่องให้มีชื่อเสียง จะมีความโด่งดังเป็นที่รู้จัก ทั้งในประเทศ และระดับนานาชาติ จะเหมาะกับงานนำเข้าส่งออก การค้าขายระหว่างประเทศ งานด้านสายวิชาการ งานสอน งานด้านกฎหมาย งานเผยแพร่องค์ความรู้ งานที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล การติดต่อกับชาวต่างประเทศอยู่เสมอ ข้อเสีย เป็นคนชอบวางแผน หรือฝันไกลเกินกว่าความเป็นจริง จะมีเป้าหมายที่คิดไว้ อาจจะไม่ลงมือทำจริง จะขาดความมุ่งมั่น จนไปไม่ถึงเป้าหมาย อาจจะล้มเลิกกลางคัน เมื่อขาดแรงสนับสนุนที่ดี จะเกิดความท้อแท้ หรือขาดแรงผลักดันที่ดี คนที่เป็นดาวเจริญกรรมะ สถิตในภพกรรมะ จะมีตำแหน่งเกษตร จะเป็นคนขยัน รักงาน จะมีความทุ่มเทกับหน้าที่การงาน จะประสบความสำเร็จในสายงานของตนเอง เป็นคนตั้งเป้าหมายไว้ เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพการงาน จะมีทักษะและประสบการณ์สูง เรื่องของสายงาน เป็นคนทำงานหนักได้โดยไม่บ่น ไม่หวั่นต่ออุปสรรคใหญ่ๆ เป็นคนมีวินัยและมีความรับผิดชอบสูง จะเหมาะกับการเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือการสร้างกิจการส่วนตัว จะมีทักษะการบริหารจัดการที่ดี สามารถตัดสินใจเด็ดขาด เมื่อเผชิญกับปัญหา หรืออุปสรรคใหญ่ๆ จะเหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัว เจ้าของโรงงาน อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจส่วนตัว ถ้าทำงานจะต้องอาศัยความมั่นคง และความต่อเนื่องยาวนาน สามารถทำงานได้ทุกชนิด และจะมีแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่า จะสร้างความน่าเชื่อถือ ในองค์กร หรือบริษัทใหญ่ ข้อเสีย จะชอบทุ่มเทกับงาน และหน้าที่มากเกินไป จนลืมดูแลสุขภาพ และด้านอื่นของชีวิต ครอบครัวความสัมพันธ์อาจจะบั่นทอนได้ อาจจะกลายเป็นคนที่ยึดติดกับความสำเร็จมากเกินไปทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า อาจจะมีความเครียดสะสม ชีวิตจะขาดความสุขในระยะยาวได้ คนที่มีดาวเจริญกรรมะ สถิตในภพลาภะ จะเป็นคนที่ชอบเปิดใจ เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย ชอบการพบปะพูดคุย เป็นคนมี connection ใหม่ๆอยู่เสมอ คบคนได้หลากหลาย สามารถสร้างมิตรภาพกับทุกกลุ่มได้ง่าย เป็นคนใจถึงกล้าลงทุน จะชอบทดลองธุรกิจใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อแสวงหาผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม เป็นคนกล้าทำโปรเจกต์ใหญ่ จะมีความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายทางธุรกิจ จะชอบขยับขยายหาช่องทาง สร้างรายได้อยู่เสมอ ทั้งจากงานหลักและงานเสริม จะเหมาะกับอาชีพที่ต้องอาศัยเครือข่าย connection ใหม่ๆ การประสานงานต่างๆกับคนจำนวนมาก งานการตลาดออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดีย งานสตาร์ทอัพ ธุรกิจแฟรนไชส์ งานกิจกรรมอีเวนต์ งานที่ต้องพบปะผู้คนจำนวนมาก จะมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นพิเศษ ข้อเสีย จะมีความโลภมากเกินไป จะชอบหาโอกาสหรือหวังผลตอบแทนเกินควร การลงทุนหรือเก็งกำไรแบบใจร้อน จะเสี่ยงการขาดทุน และการสูญเสียเงินจำนวนมาก ถ้าหากขาดการวางแผนที่ดี อาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวได้ง่าย คนที่มีดาวเจริญกัมมะสถิตในภพวินาศ จะเป็นคนชอบเก็บตัว รักความเป็นส่วนตัวสูง ไม่ชอบปรากฏตัวในสาธารณะ หรือสังคมมากนัก จะมีความลึกลับ เป็นคนเก็บความลับเก่ง สามารถเข้าใจปัญหาของคนอื่นได้ดี เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังเครดิต จะชอบทำงานที่ได้ปลีกวิเวก หรือทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูง สามารถแก้ไขปัญหาซับซ้อนที่คนอื่นแก้ไม่ได้ จะมีทักษะในการรับมือสถานการณ์ที่ยากๆ กล้าทำงานที่คนอื่นมองข้าม จะเหมาะกับทำงานเบื้องหลัง ให้การสนับสนุนช่วยเหลือต่างๆ การทำงานวิจัย งานวิเคราะห์ข้อมูล งานสายข่าว สายสืบ สายรับราชการ อาชีพที่ต้องอาศัยศาสตร์ลึกลับ โหราศาสตร์ วิญญาณศาสตร์ งานพิธีกรรมต่างๆ งานจิตบำบัด อาสาสมัคร งานสังคมสงเคราะห์ ข้อเสีย ชีวิตการทำงานมักจะไม่ค่อยราบรื่น มีโอกาสจะถูกแทงข้างหลัง การโดนกลั่นแกล้ง ถูกเลื่อยขาเก้าอี้ การโดนใส่ร้ายใส่ความ ถูกผู้มีอำนาจกดขี่ การตกเป็นแพะรับบาป มีโอกาสที่จะเจอคดีความ การรับงานใต้โต๊ะ ทำงานที่ผิดกฎหมาย การเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานสีเทาโดยไม่ตั้งใจ มีโอกาสที่เสียชื่อเสียง การสูญเสียทรัพย์สินต่างๆ อาจจะหมดตัวได้ เพราะความผิดพลาดเรื่องงาน งานที่คาดหวังไว้ มักจะไปไม่ถึงเป้าหมาย โครงการถูกยกเลิกกระทันหัน จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ยาก วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายเกี่ยวกับภพกัมมะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ